ปุ่นอ้วมขึ้นยังไงหลงมารถยนต์
ว่างว่างตกเก็บความความสะอาดอะ
<laughs> ออกกำลัง ออกกำลังกายยามเย็นครับ เอาไปครับ ตีโค้งครับ โอ้ ด้วยความเร็วสูงครับ
ปืนปืนปืน
แล้วไปชี้แม่เขาอะไรมันตามเขา
อืม <laughs> ลดความอ้วนไหมครับ นี่ครับ เขากำลังลดความอ้วนครับ น้ำหนักจะลงไหมครับ น้ำหนักลงมากี่โลครับ
น้ำหนักลงยี่สิบโล
อ่า น้ำหนักลงมา ยี่สิบ โลนะครับ เขาบอก
ตอนนี้เริ่มห้าโลแล้ว
อ่า เริ่ม ห้า โลแล้วครับ
เริ่มไม่หนักแล้ว
อ่า เริ่มไม่หนักแล้วครับ
มันเริ่มหนึ่งโลแล้วนะเนี่ย
โอเค เอามาครับ ขึ้นครับ
อุ้ยขึ้นยังก่อน ขึ้นไม่ได้
นี่มันยัง <laughs> นี่มันหนักอยู่นะครับ เอา ไปครับ ไปครับท่าน ไปแล้วครับ
เขาไม่ได้กินด้วย
เอาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
กินได้นะ